Elle est haute.
โอ้ยรัก ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ เธอจะต้องเป็นของฉัน เธอจะต้องเป็นของฉัน คนเดียวเท่านั้น สวัสดีค่ะ เฮกันยัง อย่าเพิ่งเฮใจเย็นๆ <laughs> คลิปนี้ Sirin จะพูดเป็นเหตุแล้วก็เป็นผลหน่อยนะคะ จากที่บ้าๆบอๆมาทุกคลิปนะ เฮ้ย <laughs> กว่า 2 ปีแล้วนะ ที่ Sirin ขายอาหาร แล้ว Sirin ก็ขยายธุรกิจเล็กๆของ Sirin เนี่ยจากบ้านข้าวกล่องไปขายที่ตลาด เป็นตลาดเล็กๆในหมู่บ้านนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา Sirin ไม่คาดคิดเลยว่าการขายเอาแต่ใจของตัวเองอะ แบบที่ Sirin ทำอยู่ทุกวันนี้ จะมีลูกค้าชอบแล้วคนดูอะชอบ มันเป็นเรื่องที่ Sirin ไม่เคยคิดมาก่อนเลย Sirin อยากจะกินอะไรก็ขาย อยากจะทำอะไรก็ขาย อยากจะให้ลูกค้าได้กินอะไรก็ขาย ทุกอย่างที่ทำอะแกมันไม่ได้เป็นการสร้างคอนเทนต์นะเว้ย มันเป็นนิสัยของเราจริงๆ Sirin เป็นคนแบบนี้จริงๆ ที่ทำเนี่ยมันเป็นตัวของตัวเองที่สุดเลย ไม่ได้มีใครมาบังคับ Sirin มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าครัวได้ทำอาหาร แล้วได้เอาไปขาย ที่สำคัญที่สุดคือมีคนซื้ออะแก มีคนซื้อ ทั้งๆที่บางอย่างลูกค้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คืออะไร พอมันมีคนซื้อฉันก็ happy ฉันก็มีความสุข ฉันก็ทำของฉันไปเรื่อยๆ รวมถึงการถ่ายคลิปด้วยนะเว้ย โดยที่ไม่ได้หวังยอดวิวอะไรเลย ส่วนอุปสรรคที่เราต้องเจอก็คือเราจะต้องสู้และอดทนโคตรๆกับอากาศที่หนาวเหน็บในฤดูหนาว ร้อนละอุในฤดูร้อน แล้ว ทั้งลมทั้งฝน มีตลอดทั้งปี นี่คืออุปสรรคของแม่ค้าตลาดนัด จนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าซิลินเธอต้องซื้อฟู้ดทรัคได้แล้ว โดยเฉพาะคนดูสนับสนุนเยอะมากให้ซิลิน ลงทุนซื้อฟู้ดทรัคเถอะซิลินตัดสินใจซื้อฟู้ดทรัคแล้วค่ะ ซิลินตัดสินใจตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ไม่ได้มาบอก เป็นฟู้ดทรัค trailer นะคะ ก็คือจะต้องเอาไปเกี่ยวกับรถของซิลินไว้ เมื่อปีที่แล้วซิลินดูเยอะมากนะคะ จนมาถูกใจคันหนึ่ง ก็คือคันนี้คันที่เห็นอยู่นี่ คันนี้ราคาไม่ถึง 14,000 ยูโรนะคะ เป็นฟู้ดทรัค trailer มือสอง ราคาดีมาก แล้วก็ข้างในก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะคะ ด้วยราคาที่ดีภายในดี ก็แน่นอนละมีคนขอติดต่อดูหลายเจ้านะคะซิลินก็ได้นัดไปดูรถเรียบร้อยแล้ว แต่ทางเจ้าของรถเขาโทรมาบอกว่าขายไปแล้ว เพราะคนก่อนหน้านี้ที่ไปดูก่อนซิลินเขาตัดสินใจซื้อเลย ซิลินก็เลยพลาดคันนี้ไป หลังจากนั้นซิลินก็ดูมาอยู่เรื่อยๆนะคะ จนทุกวันนี้ก็ยังดูอยู่ แต่ด้วยงบที่เรามีจำกัดนะคะทำให้เรามีตัวเลือกไม่เยอะ อย่าลืมนะซิลินขายของที่ตลาดแค่อาทิตย์ละ 1 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะลงทุนอะไรเกินตัวไปอย่างเงี้ย มันก็จะเหนื่อยทีหลัง เราก็พยายามจะให้มันอยู่ในเลทที่เราพอจะจ่ายได้ จนกระทั่งซิลินไปเจอฟู้ดทรัคนะคะ เมื่อต้นคลิปมันเป็นฟู้ดทรัคที่เราจะต้องมาต่อเติมเอง คันนี้ราคาประมาณ 8,000 ยูโรนะคะ แต่ถ้าเราเอามาใส่เครื่องดูดอากาศ ใส่โต๊ะใส่อะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ย อ่างล้างมือต้องมีนะคะ แล้วก็เดินสายไฟ ก็น่าจะต้องจ่ายเพิ่มอีก 3,000 ยูโร ซึ่งพวกเนี้ยซิลินกับพ่อเลี้ยงคิดว่าเราทำกันเองได้ แต่ติดอย่างเดียวก็คือรถคันนี้มันเล็กเกินไป ซิลินลองคำนวณดูแล้ว ลองเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว หมุนซ้ายหมุนขวาดูแล้ว มันเล็กเกินไปจริงๆ ซิลินก็ยั้งใจไม่เป็นไร อดเปรี้ยวไว้กินหวานก่อน ซิลินก็ปล่อยคันนี้ไปนะคะ ไม่เอา การจะซื้อฟู้ดทรัคคันหนึ่งของซิลินอ่ะ มันไม่ได้จบแค่นี้นะคะ มีเงินแล้วก็ไปซื้อแล้วก็เอากลับบ้านได้ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือที่จอดฟู้ดทรัค บ้านซิลินมีพื้นที่กว้างขวางก็จริง มีสวนก็จริง แต่ไม่สามารถจอดฟู้ดทรัคได้นะจ๊ะ
เพราะว่าฟู้ดทรัคไม่สามารถเข้าไปจอดในตัวบ้านได้ นี่คือหน้าบ้านของซิลินนะคะ ประตูรั้วที่เปิดอยู่ตรงนั้นไม่มีรั้วด้วยซ้ำคือรถที่ซิลินจะต้องเอาลงไปจอดตรงใต้ถุนบ้าน ขึ้นไปทางซ้ายก็ไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นเนินชันขึ้นมาทางซ้ายมือ วิธีเดียวนะคะที่สามารถจะเอาฟู้ดทรัคเข้าไปจอดได้ก็คือทุบกำแพงอันนี้ออก และต้องเทปูนด้านหลังกำแพงเพื่อให้รถฟู้ดทรัคเข้าไปจอดในบ้านได้ ส่วนหน้าบ้านเป็นทางฟุตบาทก็จริง แต่เราไม่สามารถจอดฟู้ดทรัคได้นะคะ เพราะเป็นทางเดินเท้าสาธารณะ ผิดกฎหมายค่ะ ต้องจอดในบ้านเรา แล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยเนาะ รถจะได้ไม่หาย และนี่คือความยุ่งยากอีกอย่างหนึ่งถ้า Sirin ซื้อฟู้ดทรัค
ปีนี้นะคะเราทั้งครอบครัว 4 คนจะกลับเมืองไทย แน่นอนค่าใช้จ่ายมันเยอะอยู่แล้วเนาะเฉพาะค่าตั๋วเครื่องบินของเรา 4 คนเนี่ยก็เกือบ 5,000 ยูโรแล้ว ยังไม่รวมค่ากินค่าใช้ค่าเที่ยวที่นู่นอีก 6 อาทิตย์ ในระหว่างที่เราหยุดเนี่ยจะมีพ่อเลี้ยงคนเดียวเท่านั้นที่จะได้เงินเดือนนะคะ ส่วน Sirin จะไม่ได้ ไม่มีเงินเดือนก็จะต้องเอาเงินเก่าออกมาใช้ เราก็เลยต้องพักโครงการฟู้ดทรัคไว้ก่อน ส่วนรถบ้านที่ Sirin มีอยู่แค่คันเดียวนะคะ ที่ใช้ขนของไปตลาดเนี่ย ด้านในอ่ะพอเราใช้ขนของไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มจะทรุดโทรมเนาะ Sirin ก็จำเป็นจะต้องแก้ไขด้วยการ ไปหาซื้อรถพ่วงคันใหม่ รถพ่วงที่ Sirin มีอยู่อ่ะมันเล็กเกินไปนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเมื่อคลิปที่แล้ว Sirin ก็อยากจะได้รถพ่วงคันใหม่ที่มันใหญ่กว่าเดิม เอามาใช้ไปก่อนในระหว่างนี้
Sirin ได้ไปที่ร้านแล้วก็เลือกดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากผ่านการตัดสินใจการพิจารณา Sirin ก็ได้สั่งจองไว้แล้ว แล้ววันที่มารับเราจะมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าไอตัวรถพ่วงที่ Sirin เลือก Sirin เลือกเป็นแบบไหน อย่าลืมติดตามดูคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Au revoir, à bientôt.